หลังจากที่วันนี้ประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แล้ว คือคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย วันนี้ สวทบึงกาฬขอเชิญทุกท่านมารับฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬที่ฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ และรัฐบาลใหม่ รวมถึงฝ่ายค้านกันค่ะ ประชาชนให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว เพราะอยากให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป พร้อมทั้งฝากให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ และรัฐบาลใหม่ ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชน ทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน ปัญหาเศรษฐกิจ การทำมาค้าขาย ราคายางพาราที่ตกต่ำ การขึ้นค่าแรง เป็นต้น
เป็นคนในพื้นที่
คนในจังหวัดบึงกาฬนี่แหละ
ได้นายกแล้วรู้สึกจั่งใดแหน่ครับ
ก็ดีใจครับดีใจที่ว่าบ้านเมืองก็จะได้บริหารงานต่อไป
อยาก
เพราะว่าเขาก็เลือกตั้งมาโดนเนาะครับ กันนะ
ครับอยากฝากให้นายกแล้วก็รัฐบาลใหม่ที่กำลังสิเกิดขึ้นนี่เฮ็ดหยังแก้ไขปัญหาหยังให้เราครับ
โอ้ถ้าถ้าฝากไปได้นี่อยากฝากอยากย้ำอยากเน้นหนักเลยผู้เพราะว่าบ้านเมืองของเขาในการคอร์รัปชันนี่อันดับหนึ่งเลยทุกระดับ ระดับนายกก็รู้เป็นไปว่าได้ระดับผู้ปกครองบริหารบ้านเมืองบ่ว่าหน่วยงานใดองค์กรไหนประเทศไทยอันดับแรกคือคอร์รัปชันมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ทุกวงการ ถ้าแก้ตรงนี้ได้ ศรัทธาของประชาชน มันจะดีขึ้น เพราะว่าถ้าบ่มีคอร์รัปชันแล้วทุกอย่างระบบการขับเคลื่อนต่อไป ภายภาคหน้า มันจะมีความเชื่อมั่นความสามัคคีความปรองดอง บ้านเมืองของเฮาที่มันทะเลาะกันนี่ย้อนอย่างย้อนผลประโยชน์คนได้ผลประโยชน์ก็โอเคไปคนไม่ได้ผลประโยชน์ก็ขัดแย้งกัน นี่แหละปัญหาหลักคือการคอร์รัปชัน
พ่อคิดเห็นจั่งใดกับการที่ทางเพื่อไทยจับมือกับทางพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติที่เป็นพรรคสองลุง
โอ้อันนี้บ่เป็นหยังเพราะว่าบ้านเมืองเฮาจะได้กับคนไทยคือกันเพียงแต่ว่าเข้าไปแล้วเฮ็ดเพื่อประชาชน ประชาชนนี่ทุกคนยากคนจน เฮาอยู่ในอาเซียนแถวนี้ประเทศไทยนี่เป็น พื้นที่ที่เหมาะสมที่สุด เกษตรกรชาวไร่ชาวนานี่ถ้าได้รัฐบาลดีๆบ่มีคอร์รัปชันปกครอง ไม่ไม่ไผสู่ประเทศไทยบ่ได้ในยุคนี้ในโซนนี้
ตอนนี้ได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้วรู้สึกจั่งใดแหน่ครับ
รู้สึกดีใจจ้าอยากให้แกแก้ปัญหาบ้านเมืองของเรา ให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆบ่ให้มันตกต่ำลงเด้ ให้มันดีไปยาวๆคนเก่าก็ดีเหมือนกันลูก โอเค แค่นี้แหละพอ
ทีนี้เขาเขาคิดจั่งใดกับการที่ทางทางรัฐบาลเพื่อไทยไปจับกับทางพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
ก็อันนั้นน่ะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราจ้า ถ้าเขาบอกว่าดีก็โอเคดีกับเขาค่ะ เรา
ปัญหาหลักๆนี่ถ้าให้เรายกตัวอย่างมานี่เราอยากให้เพิ่นแก้ปัญหาหยังหลักๆ
คือปัญหาคือแบบยังไงล่ะ ปัญหาเนาะขายของก็ให้มันดีขึ้นทำมาหากินให้โอเค ให้คนไทยเราโอเคค่ะ คือไม่ให้ยากจนไปนั้น คือยังไงล่ะ บ้านเมืองจะให้มันเจริญเจริญเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆคืออย่าให้มันตกต่ำลง โอเค ค่ะ
มีความรู้สึกดีใจอยู่ครับที่ว่า มันก็เป็นแกนนำของของพรรคเพื่อไทยนำครับคือว่ามันมี พื้นฐานที่ว่าเคยเป็นนายกมาก่อนเพื่อไทย ก็ระบบการทำงานก็คือระบบเก่า การแก้ไขเศรษฐกิจก็คือจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ ทั้ง รัฐบาลเพื่อไทยสมัยก่อนก็คือแก้ ด้านการ พวก ข้าวข้าวไร่ข้าวสวนครับเพื่อการ ปลูกพืชปลูกหยังก็สนับสนุนรากหญ้านะครับเพื่อซอยทั้งรากหญ้าให้มีเศรษฐกิจดีขึ้น ก็ให้เน้นทาง รัฐบาลใหม่ก็ให้เน้นเรื่องการรากหญ้านะครับให้ให้ฟื้นขึ้นมาอีกได้เกี่ยวกับราคายางพารานี่มันตกต่ำไปหลายครับ อยากให้ปรับระบบนี่ให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ให้ชาวสวนยางก็มี มีการใส่ใจว่าเงินทองมันมันทรุดไปหลายแล้วนะครับ ก็ก็มีส่วนครับเป็นเพราะว่าก็ญาติพี่น้องก็เป็นชาวสวนยางแต่ว่าอันนี้ก็ปีกมาค้าขายลอตเตอรี่
แล้วเขาคิดเห็นเกี่ยวกับการที่ทางเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจั่งใด
อันนั้นบางบางบางเทื่อก็คือว่ามันเป็น ตอนแรกเพิ่นก็ ตั้งว่าสิบ่มีการร่วมมือกันเนาะครับเนาะบัดนี้ในเมื่อว่า ประเทศมันสิเดินหน้าบ่ได้ก็ต้องมาปรับ ปรับเปลี่ยนครับ เฮ็ดระบบนี้ให้มันให้มันเดินหน้าไปได้อีกบ่ให้มันชะงักคือว่ามันการเลือกตั้งมามันก็หลาย หลายมื้อแล้วมันบ่มีการเปลี่ยนแปลงอิหยัง ก็เลยมาร่วมมือตัวนี้ ระบบการ แก้ไขก็คือเพิ่นก็คือสิปรึกษา กันอีกทีหนึ่งนะครับ
มื้อนี้เราได้นายกรัฐมนตรีแล้วคือเศรษฐา ทวีสิน เรารู้สึกจั่งใดแหน่ครับที่ได้นายกแล้ว
ค่ะ
ก็ดีใจอยู่ที่ได้นายนายกไอ้
ไม่น่าจะบังเอิญนะอาจารย์
พรรคที่เรามัก
เพื่อไทย
คือ
แม่น
คือเป็นความตั้งใจแล้วต้องแสดงออกถึงความมั่นใจมากพอสมควรเลยทีเดียวกับการที่จะเดินทางกลับซึ่งภาพ
เพราะว่าอั่นเศรษฐกิจมันบ่ดีมาตั้งเจ็ดแปดปีเนาะ เราก็อยาก ได้นายกใหม่มาแก้เศรษฐกิจ
ที่ที่เราได้เห็นจากเมื่อวานนี้กับการนั่งเรียงแผงกันสิบกว่าพรรคแถ
ค้าขายนั่นแหละ
คือถ้าถ้าอยากให้เพิ่นแก้ไขปัญหาคือแก้เรื่องหยัง
ลงข่าว ก็มีการจับตากันเหมือนกันว่าคนที่มานั่งในการแถลงข่าวมันก็เป็นการยืนยันในระดับหนึ่งนะอาจารย์ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่
ค้าขายนี่แหละค่ะเพราะว่า มันขายของยากนะคะ หลายอย่างอยู่
ดีลกันไว้
แล้วก็ค่าแรง ค่าแรงไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
ข้าวของก็แพง ขายของก็ยาก ทุกวันนี้นะคะ
ที่นี่เขามีความคิดจั่งใดเกี่ยวกับว่า พรรคเพื่อไทยรวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ เราคิดเห็นอย่าง
อันความหมายนะ เพราะว่าอัน ผลงาน นายนายกคนเก่าใช่ป่ะ เจ็ดแปดปีมัน มันยังไม่ดีขึ้นน่ะนะ ก็อยากได้รัฐบาลใหม่ มาบริหาร เฮา ถึงเฮาเลือกไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้ตาม ตามที่เฮาต้องการที่ที่เฮาเลือกมาน่ะ บ่ได้ตามที่เฮาเลือกเฮากัน มันแก้ไขบ่ได้เนาะ เฮาก็อยากให้เฮาก็ฝากกันรัฐบาลใหม่ของเพื่อไทยนี่แหละ ที่ว่าเฮ็ดไอ้นโยบายอิหยังไว้ก็ให้ได้ สนองสนองประชาชน เพราะว่าประชาชนเลือกแล้วก็ฝากความหวังไว้นะ ที่เพิ่นอั่นเสนอนโยบายอิหยังมาน่ะ ที่ว่าค่าแรง ขึ้นค่าแรง หลายอย่างอยู่ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ก็อยากให้ ได้ตามนั้นนะคะ แต่เพิ่นรับปากปากประชาชนไว้ก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดได้ ถึงเพิ่นจะร่วมกันแล้วเฮาแก้ไขบ่ได้ไง
ให้เพิ่นเฮ็ดงานให้ดีที่สุด
จ้า
โอเคครับขอบคุณครับ
เพราะว่าก็ก็เลือกเพื่อไทยอยู่จะเลือกอยู่ เพื่อไทยกับก้าวไกลสองพรรคแต่ว่ามันมันมันบ่เป็นตามที่เฮาต้องการ เฮาก็ฝากกันพรรคเพื่อไทยแหละ ค่ะ แม่เลือกอันพรรคเพื่อไทยแต่ว่าสสเลือกก้าวไกลเพราะว่าอยากให้สองพรรคนี้ช่วยปัญหาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เพราะว่าไอ้หยัง ตลอดเวลาที่ นายกประยุทธ์เพิ่น อยู่อยู่ในตำแหน่งก็แก้เศรษฐกิจบ่ได้นะ อยากให้สองพรรคนี้บริหารประเทศ แต่ว่ามันมันเป็นไปบ่ได้อย่างที่เราต้องการน่ะ อย่างที่เราเลือกมาแต่ว่าบ่ได้น่ะ เฮาเฮาเป็นประชาชนเฮาก็แก้ไขอิหยังบ่ได้แม่นบ่ เฮาเลือกไปแล้วแต่บ่ได้นายกที่เฮาต้องการ เพราะว่าอยากให้สองพรรคนี้มามาซอยแก้ไขเศรษฐกิจ ทุกมื้อนี้มันแย่ขายของก็ยาก ฝนตกก็ ยิ่ง บ่มีทุนเลยต้องต้องยืมบางบางทีต้องยืมเงินรายวันเงินนอกระบบ เพราะว่า
ใจจริงแม่ใจจริงแม่บอกว่าอยากได้ใครนะคะ
จ้ะ
อยากได้ใครเป็นนายกนะ
นายกพิธา เพราะว่าเพราะว่าชอบนโยบาย ชอบนโยบายแกนายกพิธานะ แต่ว่าเราเราเลือกไปแล้วไม่ได้ดังใจ แต่ก็ชอบทั้งสองพรรคนั่นแหละ อยากให้มาบริหารประเทศด้วยกันนะ จะได้เศรษฐกิจดีขึ้นนะ เพราะว่าเราอยู่ตลอดเราอยู่มามันมันไม่ดีขึ้นเลย ค่าแรงก็ไม่ขึ้น ค้าขายก็ไม่ดี นี่แหละค่ะ
ว่างหันฝากบอกกับทางรัฐบาลของเพื่อไทยแล้วที่นี่ทั้งก้าวไกลนี่เขาต้องไปเป็นฝ่ายค้านอยากฝากอหย่างถึงเขาบ่ครับ
อยากฝากว่าไอ้ อันใดที่ ที่เคยรับปากประชาชนไว้ถึงบ่ได้เป็นนายก แต่ว่าเฮาก็ให้กำลังใจคือเก่า จะเป็นฝ่ายค้านกัน ให้ให้กำลังใจนายกคือเก่า ถึงไม่ได้ถึงไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่ก็ฮักคือเก่า สมัยหน้าก็สิเลือกคือเก่า
และนี่คือเสียงส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬที่ฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบและรัฐบาลใหม่ ประชาชนส่วนมากต่างดีใจที่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ เพราะอยากให้ประเทศเดินหน้าต่อไป นอกจากนี้บางส่วนก็ฝากถึงพรรคก้าวไกลที่ต้องไปเป็นฝ่ายค้านว่าขอให้กำลังใจพรรคก้าวไกล แม้เลือกไปแล้วไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการ สิ่งใดที่รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้ก็ขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ยังไงก็ยังรักเหมือนเดิม และครั้งหน้าก็จะเลือกพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมจตุรพรผานาคถ่ายภาพ ธินัทยาณัชชาเตชะสิทธิ์ ทีมข่าวสวทบึงกาฬ รายงาน